You should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. So if you don't know.
For the gram. Bitches love the gram.
Oh wait, shit.
อยู่ไหนแล้วคะ
อยู่โรงเรียน
ใช่ค่ะ นี่คืออะไรคะ
ของขวัญย้อนหลัง
ของขวัญวันเกิดนะคะ ใช่ เย
อ่ะก็ไม่รู้แกมียังแต่ว่าเขาเดาเขาไม่รู้เขาไม่บอกเราไม่พูดอะไร
้ มันคืออะไรนะ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ มาเดี๋ยวเราจะมาเราจะมาเปิดกันค่ะ มาฉีกยังไงนะ
ก็เออเอาที่สบายใจฉีกไงฉีก
เขาไม่มีเล็บเขาไม่ตัดเล็บไปเพื่อว่า
เขายังไม่ได้ตัดแต่ว่าเขาก็เออว่ะกูติดไปได้ไงวะตอนนั้น ฉีกไปเลย
ไม่ไม่เขาฉีกไม่ได้เขาไม่มีเล็บ โอ้ได้แล้ว โอ้โหทำกล่องเสียทรงหมด อย่ามาซ้ำเติมฉัน มันคืออะไร
ทำให้
Yes กันอยู่
ทำให้
yes โอ้รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยค่ะ เป็นเกียรติมากเลยนะคะดูแค่นี้ก็เขียนแบบเป็นแบบนี้สั้นๆนะคะแบบไม่มีเอาหรอกมีแค่นี้นะคะ นี่นะคะกันยูนะคะฝีมือของลูกหมีนะคะ มีมายูด้วยนะคะใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห น่ารักมากนะคะไม่เรียกนี้เลยนะคะจากนั้นก็ อันนี้นะคะ มีไว้ซ้ำเติมเรานะคะ ใช่ค่ะ นี่อะไรคะ
ไม่ละกันเอ๊ะอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะกูไม่ได้ กระดาษเหมือนกัน
เขาก็งง
เขาเขาคนหอยยังงงเองเลย
ไม่ค่ะมันคือ มันคือ มันคือถ่ายดีๆค่ะ มันคือสีอะไรสักอย่าง สี นั่นแหละค่ะ สีนั่นแหละค่ะ เออ นั่นแหละ
สี
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
วิลูกหมีฉีกเลยเหรอ
เออเธอนะไม่เป็นไรหรอก
ไม่กล้าฉีกเลยอะ
ฉีกเลยไม่เป็นไรคนหอยตรงคนคนห่ออนุญาตฉีกไง
เพนกวินเลยนะ
เป็นหัวหัวผู้กัน
ว้าว
ยังไม่ได้แกะเทปเลย เขายังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำมันอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย นี่นะคะ หัวเป็นอย่างนี้นะคะ
เอออย่าทิ่มด้วย
นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
หัวผู้กัน
โอ้โห ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตีนะคะ ขยำเลยนะคะ
สยามเลย
แล้วก็เก็บกลับบ้านไปที่ระลึกด้วยนะคะ ไปทิ้งที่บ้านนะคะ ใช่ค่ะ นะคะ
นี่มันเป็นการ unbox ของขวัญ
เออ
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้นะคะ ผมเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ค่ะ ทำไมมันเอียงอ๋อตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ยี่สิบนาที
ก็
ดูผมฉันด้วย มันเป็นจะงอยแต่ว่าถ้าไม่ไว้อย่างเงี้ยหัวเขาเถิกเลยนะแบบหัวเถิกมาก
หน้ามาเขาเริ่มลงมาแล้วหน้าเอ็มปอยผมมันเริ่มร่วงแล้วเออแกติดโบด้วยเขาไม่ได้ติด
ตอนนี้นะคะ เขาติดไงไม่งั้นเดี๋ยวครูก็แบบก็จะผิดกฎโรงเรียนใช่ค่ะเราต้องใส่
กดโรงเรียนพ่อมึงสีหัวเขียวหัวชมพูมาได้
ก็ยังไม่เปิดเทอม เฮ้ยแล้วเขาเป็นคนดีมากเลยเห็นไหมดูดิ
โอ้คนดีมากเลยทุกอย่างถูกกว่าระเบียบหมดเลยค่ะรองเท้าเขายังไม่ถูกเลยน่ะ
คนดีมากเลยดู มันอย่างกับเขาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
เขาว่าไม่ร้อยหรอก
เอาจริงๆไหมเราเสียงดังสุดในกลุ่มนี้แล้วนะ
ใช่
นี่มัน เจ พี อย่างเอาเอามันผิด
เด็กชายหมอได้หมอคนตรงไหนวะ
ได้หมอทางขวา
เขาได้หมอเขาได้หมอทางซ้ายคนที่สอง
ทางขวา เป็นไงบ้างคะ
หมอใจดีมาก
ใช่ไหมหมอใจดีมากเลยนะหมอหมอจับมือไปด้วยแบบ
เบาหมอไม่จับมือเขาแต่หมอมือเบามาก
มีคนจับมือเขาด้วยเออ
โอ้โหอีกตั้งยี่สิบนาทีอีกตั้งยี่สิบนาที
อย่า อย่าดู
เขาสะกิดตรงนี้ยี่สิบนาที
เออถึงไม่แล้วเราออกไปพร้อมๆกันด้วยนะ
เออมันก็เลย
แล้วเราก็จะได้ออกไปพร้อมกัน
โอ้ไม่น่าตรวจเอกสารเร็วเลย
ใช่ไหม เราแบบรู้งี้ได้แบบแกน่าจะฉีเสร็จพร้อมๆเขาเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันตลอดเออ
อาจจะไม่ได้แบบอยู่ด้วยกัน
กูทำน้ำแดงหกใส่ด้วย
ฮะ
กูทำน้ำแดงหกใส่ด้วย
อาจจะแบบไม่ได้อยู่ข้างๆกันอาจจะแบบใกล้ๆเคียงเออ
เอกสารนะคะ
อาการกูไม่เป็นไรหรอก
เขาไม่น่าจะมีอาการอะไรนะ
แต่แม่กังวลเขามากอะไรดีแล้ว
อืมใช่ไหม
ฉันไม่กำลังรอฉันมันเพิ่งเจอพ่อแม่เขาเมื่อกี้
จริงเหรอ
แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน ถ้าบอกไว้ว่าแกจับไม่ได้ใช่ปะเขานี่นั่งกดเล่นอยู่สองสามนาทีแล้วนะ แกแกจับไม่ได้ใช่ปะนั่งกดเล่นอยู่สองสามนาทีแล้วนะ
สนุกไหม
ก็ไม่ได้เจ็บ
สบายนะคะตอนนี้เราสบายสบายไม่มีอะไรเลย
ไม่กลัวโควิดแล้วไม่ใช่
เออบ้าไม่กลัวเลยเหรอ
อีก อีกตั้งอีกตั้งยี่สิบนาที
ไม่มีอาการปวดเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงท้องเสียปวดบวมแดงปวดกล้ามเนื้อคลื่นไส้ไข้ปวดศีรษะแล้วก็อาเจียนแต่ว่าเราไม่มีอาการอะไรแล้วตอนนี้
ไม่จะบอกว่าเด็กส่วนใหญ่อะ ตื่นเต้นตื่นเต้นจนตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ระวังระวังใส่เรา
เพราะว่าคนอื่นตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นจนแบบ
ใช่ ถ่ายลง story ไหมถ่ายลง story โอเคมาเดี๋ยวเราขอไปถ่ายไอจีแป๊บนึงนะคะ
วัยรุ่นไฟเซอร์ วัยรุ่นไฟเซอร์
เออวัยรุ่นไฟเซอร์เราเป็นวัยรุ่นไฟเซอร์แล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วเราก็จะเมากันนะคะ
เฮ้ย ยกหัวสองคนก่อนอะ
เออใช่ใช่ใช่เราหัวเราหัวเราหัว
She get the whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel. Fucking nigga me.
เฮ้ยแกดูอันนี้เราอยู่แถวหน้าสุดเลยนะเว้ย แถวหน้าสุดนะคะทุกคน คือแถวหน้าสุด
หน้าสุด
หน้าสุดเลยนะคะ หน้าสุดแบบแถวแรกสุดเลยนะคะ แบบแบบแถวแรกสุดอะเออ
ไหนไอ้พัด
แต่ว่าตอนนี้เราหาเพื่อนอีกคนหนึ่งสองคนไม่เจอนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปกันด้านล่าง
เว้ย
เออ
เขามานั่งฝั่งหนู
ก็มันมีสองแถว
ได้ฝั่งนู้นแน่ๆเลยสี่สิบห้าอย่างเนี่ย สามสิบหกละ
โอ๊ยทำไมมันรู้สึกนานจัง ตอนนี้ได้เพื่อนเพิ่มมาคนหนึ่ง เขาลืมบอกแกว่าวันนี้เขาทำคลิปลงยูทูบ
นี้กูน่ายอมสีชม เฮียกูจะได้ให้พวกมึงเห็น
ชมพู
เอออีสัตว์
แค่นี้ก็เด่นแล้ว
เฮ้ยมันร้อยวันพันปีเลยนะกว่าแกจะเปลี่ยนโทรศัพท์
ใช่โมลี่เพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์จากหลายวันพันปีที่ไม่ยอมเปลี่ยนมาชูโทรศัพท์หน่อยค่ะ
เออเฮียแล้วโทรศัพท์กูก็พัง
คนทางแล้วใช่
หรือว่าทำไมแม่กูเปลี่ยน
ทำไม
กูทำหล่นจากชั้นสาม
โอ้ my god โหลดจะชั้นสาม
ถ้าโทรศัพท์อยู่รอดอ่ะนั่นมันนั่นมันโนเกีย เทนั่นแหละช่างมันเถอะ
มันเทรนค่ะเขาชอบเขาชอบตัดกัน
ทรงทรงทรงญี่ปุ่น
บ๊อบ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 เหรอหมาบ๊อบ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 
โอ้ย ฟอไม่ใช่หมานะ
เป็นหมาที่เธอไม่รัก อ้าว อ้าว ฉันอยู่โรงเรียนอะไรอ่ะอุ้ย มาค่ะตอนนี้เรา
แม่มขี้กำแดดไปหมดแล้วแหละ
ตอนนี้เป็นไงคะ
ร้อน
มีอาการอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มี
Okay.
อาการเป็นได้แค่พี่น้อง
มีไหมคะ โอ้
ไม่รู้เหมือนกันกูไม่ได้ เอ้าเจจาเขาวัยรุ่นซีโนฟาร์มหรือวัยรุ่นไฟเฟอร์ไฟเฟอร์
นี่เราหล่อเท่เลยนะคะเด็ดูดูไฮไลท์เลยนะคะ นี่ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะคะ ดู ดูมันนะคะ
อะไรหรอ
ไปโอ้ย
โอ้ยย้อนแสง
ย้อนแสง
บอกว่าตัดไปซะ บอกว่าอะไรเนี่ย ขอแคปชั่น
ขอแคปชั่นคมๆสำหรับทีนี้
หาดิก็มี
หัวเถอะทุกคน
เยอะมากเลยดูดิมึงกูบันทึกไปเยอะมาก
หัวเถอะมาก
เอาอะไรดี
เอามาเรื่อยๆมา มาเรื่อยๆเลย
เบอร์หนึ่ง ก็นึกว่ามีกาแฟอย่างเดียวที่ทำให้ใจสั่นเธอก็ด้วยนะ นึกว่ามีกาแฟอย่างเดียวที่ทำให้ใจสั่น เธอก็ด้วยดีนะคิมิโนะ
โอ๊ย
อ่ะโอเค แดดแรงทำให้หน้าพัง
นั่น
เธอน่ารักจังทำให้หน้าเด็ก
เขาทำน่ารักจังทำไม่น่าเด็กไง
ฮ่องกงมันไกลอยากไปห้องเธอ
กงมันไกลอยากไปห้องเธอเอ้ย ฝนตกอ่ะมีวันหยุดแต่คิดถึงเธอที่สุดไม่มีวันหยุดนะคะ
เราเป็นไรกันอะ
เป็นได้แค่พี่น้อง ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้นี่ด้วยนะ เห็นนี่ไหมคืออะไร
ไม่กวาดทำไมอะ
จะกวาดบ้านได้ยังไง จะกวาดเธอออกจากใจยังยากเลย
จะกวาด
เอาไปเอาจะกวาดบ้านได้ไงยังอะไรวะ
จะกวาดบ้านได้ยังไง ขนาดกวาดใจ เอ้ย
ไม่ใช่
จะกวาด
เธอออกจากใจยังยากเลย
เอาตั้งแต่ต้นสิ
ก็ใช่ไงหนึ่งก็กูจำไม่ได้กวาดบ้านได้ยังไง
ขนาดกวาด
เห็นนี่ไหม
ไม่กวาดทำไมอะ
จะกวาดบ้านได้ยังไง จะกวาดเธอออกจากใจยังยากเลย
เอาเอากูพี่ก็ไม่ จะกลับแล้วนะคะ
เออ
บ๊ายบายกล้องเร็วจะกลับบ้านแล้วเขาจะกลับบ้านแล้วแม่โทรหาเลยบ๊ายบายมา มามามา มามา บ๊ายบายนะคะ
น่ารัก
หัวกลมดิกเลยมึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ อ่ะมึงพูดดิ
นี่เดี๋ยวจุ๊บ
จุ๊บทิพย์
โดไม่โดหรอกมันเป็นแมส
ใช่
บ๊ายบาย
ชมงามอาราม ตอนนี้มันได้
เกลียดได้ปะเกลียดจริตอะ ฝากอะไรกับช่องนี้หน่อยค่ะ
กด unsub ด้วยค่ะ เอาเอาไป
อ่ะเร็วๆดีๆมา
โอเค
ฝากอะไรกับช่องนี้คะ
กด ไลค์ เอาก่อนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ไปปักตะไคร้หน้าบ้าน
บอกคุณมันเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาลี่อะไรโอ้ย
มีอะไรจะฝากเออช่องนี้ไหมคะ
กด unsub ด้วย
มันทับหมดเลยค่ะไอพวกนี้ทั้งหมด
กดอะไร
แต่ละคน แต่ละคนอะไม่เป็นใจเลย